ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปนะคะ วันนี้วันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 มิถุนายนนะคะ ช่วงกระบ่ายเอ้ยเนาะมาเจอตอนเที่ยงนะช่วงกระบ่ายนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเดี๋ยวจุ๋มจะไลฟ์สดไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวจุ๋มจะโชว์งานสั่งก่อนนะคะ เล่มนี้จะเป็นงานสั่งนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ งานตีร้อนนะคะ ลูกค้างานตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะปลายทางอยู่ที่สุราษฎร์นะคะเล่มนี้ สุราษฎร์ธานีนะคะ ของหลวงพี่นะคะ หลวงพี่ จุดๆๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จุ๋มส่งให้เนาะวันนี้จุ๋มจะไลฟ์สดให้ดูตัวนี้เป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ลายไม้แผ่นเดียวกันนะคะลูกค้า ลายไม้แผ่นเดียวกันนะคะ <coughs> ส่วนข้างในนะคะ จะเป็นทิ้งผิวไฟ ทิ้งผิวไฟนะคะ พอดีลูกค้าบอกว่า มันมีเล่มหนึ่งที่ว่าทรงแบบนี้นะคะ ทิ้งผิวไฟแบบนี้มันจะเชิดขึ้น หลวงพี่ก็เลยบอกว่าขอให้ปลายแบบไม่เชิดนะคะ จะเป็นแนวนี้นะคะ สินค้าจุ๋มจะส่งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จุ๋มจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งตอน2 ทุ่มนะคะ เล่มนี้นะคะ โบวี่นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ สันนะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่1.7 นะคะ บ่แม่นความกว้างจะอยู่ที่ 1.8 นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้า ใบมีดนะคะจะอยู่ที่โอ้6.2 นะคะ ด้ามนะคะจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะเล่มนี้ 6.2 นิ้วนะคะ มาพร้อม อันนี้งานสั่งนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ 090 นะคะ 923 นะคะ 3623 นะคะ ถ้างานสั่งลูกค้าแต่ละคนกับสิฮงอยู่หรอกว่างานจบเป็นอะไรนะคะ ราคาหนักอยู่นะคะ งานสั่งนะคะ ต้องมีมัดจำครึ่งราคาไม่งั้นก็จ่ายราคาเต็มเท่านั้นนะคะ ถึงจะดำเนินการให้นะคะ ต้องขออภัยไปอย่างสูงนะคะบอสมเฮ็ดนะ แต่เล่มนี้ยังโซ่อยู่เป็นอย่างก็คือบ่เอาฮะถ้างานสั่งแบบนี้อ่ะ อาจุ่มแจ้งเลยกัน เล่มนี้งานสั่งนะ 6.2 นิ้วนะคะ ไม่ใส่กาบนะคะ ไม่ใส่ทองเหลืองนะ ถ้าใส่จะเป็นแบบนี้ เล่มนี้นะคะ 2,490 ส่วนเล่มนี้จุ๋มยังจัดราคาให้ลงอยู่นะตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก SUP9 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ขัดเงากระจกนะคะ ปิดท้ายกัดทองเหลืองนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.5 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ยังโสดนะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ 2,390 นะคะ ถ้างานสั่งไม่ได้ราคานี้นะ อันนี้จะมาลดให้แล้ว เดี๋ยวมางานขายอีกนะมาเชเต้ กึ่งแคมป์นะคะ เพราะว่ามันโค้งแหลมนะคะ งานขายแล้ว นะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะรมดำนะคะ ท้ายเหล็กนะคะ ท้ายเหล็กนะคะทำสันหยักนะคะ ตรงนี้นะคะ สันหยักนะทิ้งผิวไฟนะคะ งานตีร้อนนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ ความแบวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 13.5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.4 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7.5 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝัก 1,590 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 ราคาหลังไมค์ต่างหากนะคะ เล่มที่2นะคะโบวี่นะคะ เหล็ก SUP 9 เหมือนกันนะคะ งานตีร้อนนะคะ โทรศัพท์เป็น ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.9 นิ้วนะคะฟูแท้ง ไม่มีฝักนะคะ 1,390 นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ ไม่มีฝัก 1,390 ไปทางเพิ่ม 100นะคะ เล่มที่3เล่มที่3จะเป็น cutting นะคะ cutting นะคะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.3 สันหนาจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะ เล่มนี้ ทำเป็นสันหยักนะคะทำเป็นสันหยักนะคะ เหล็ก SUP9 นะคะ งานตีร้อนนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะทำเป็นลายฉลุนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะ 1,590 นะคะ อันนี้จะเป็นงานส่งวันนี้นะคะ แต่ตัวจุ๋มบได้เอามา โชว์เพราะโชว์เคยโชว์หลายรอบแล้ว นะคะ ก็เลยไม่อยากโชว์ตัวนี้จะสัน มันจะทรงนี้นะคะ ทรงนี้นะคะ สันจะอยู่ที่ 10 มิลนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.7 นะคะ แล้วก็ ความยาวจะอยู่ที่ 10.4 นิ้วนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่กิโลครึ่งนะคะเล่มนี้นะ ทรง ส่วนเล่มที่4นะคะ เล่มที่4จะเป็น ด้ามไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุงในเล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 1.8 นะคะ สันหนา 4 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุง ช่องนั้นไปแล้ว <laughs> นะคะ 1,890 นะคะ ส่วนเล่มนี้เหมือนเดิม ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.5 สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.4 นิ้ว ชุดไม้พยุงนะคะ ปิดท้ายกาดทองเหลืองนะคะ 2,390 นะคะ มาส่วนเล่มนี้ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP 9 นะคะ เล่มนี้นะคะ ไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้งนะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ ราคาจะอยู่ขึ้นกับงานเนาะ 1,500 นะคะ รวมส่งนะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ติดกระพี้หน่อยนะคะ มาเล่มที่ 6 เล่มที่ 7 นี่ ส่งนะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ส่วนเล่มที่ 7 เหล็ก SUP 9 เหมือนกันนะคะ ก่อนส่งต้องเก็บรายละเอียดใบมีดนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 3 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เล่มนี้มาพร้อมฝักนะคะ เวลาเอาเข้าลูกค้า ถ้ามันเอาเข้ายากแบบนี้ลูกค้าดึงเข้าดึงออกก่อนเลย อย่าดันเข้าไปนะ อย่าตะบันนะ เดี๋ยวฝักแตกนะ เพราะมันจะมีล็อกของมันอยู่นะคะ อย่างขนาดจุ่มเมื่อกี้ก็ยังเข้ากับบางเทื่อกับบันทึกล็อกนะคะ ต้องค่อยๆเข้ามา มันก็เข้าง่ายนะคะ เล่มนี้นะคะ 1,500 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ อันนี้งานสั่งจุ๋มนะ จุ๋มจะส่งพรุ่งนี้นะคะ งานสั่งเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2,490 นะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100